เรื่องของโภชนาการนะครับ โภชนาการเราจะทานอาหารทุกๆวันเนี่ยเราทานอาหาร เราต้องการอาหารเข้าไปในร่างกายโอเค ต้องการอาหารที่มีคุณประโยชน์อยู่แล้ว ถ้าเกิดว่า กินพวกจังฟู้ดพวกอาหารขยะอะไรพวกเนี้ยโอเค อาจจะอร่อยปาก แต่ว่าไม่ได้คุณภาพที่เข้าไปทำให้ร่างกายมีความแข็งแรงหรือว่า สำหรับนักกีฬา อาจจะไม่ใช่ต้องการพวกไขมันพวกอาหารขยะอะไรพวกนี้อาจจะต้องการพวกคาร์โบไฮเดรตพวกโปรตีนเพื่อเอามาเป็นแหล่งสะสมพลังงานให้ใช้ในการฝึกซ้อมใช้ในการแข่งขัน ซึ่ง กรมเกษตรแต่ก่อนนะครับกรมเกษตรของ อเมริกาในปี 1970 เนี่ยเขา เคยมีข้อถกเถียงกันว่าเนี่ย ประชากรเนี่ยมีเป็นโรคอ้วนกันเยอะ มีไขมันในเส้นเลือดมีไขมันอุดตันกันเยอะเขาก็เลยมาประชุมหารือกันว่า จะทำยังไง ให้คนเนี่ยบริโภคอาหารที่มีประโยชน์เขาจึงทำเคยได้ยินพีระมิดฟู้ดไหมครับสามเหลี่ยมพีระมิดอาหาร เขาก็กำหนดอันนั้นขึ้นมานะครับแต่ว่าเวลาผ่านไป เดี๋ยวผมเปิดนะครับอันนี้นะครับอันนี้เป็นพีระมิดอาหารนะครับชั้นล่างเนี่ยคือส่วนที่จะต้องบริโภคมากเป็นพวก คาร์โบไฮเดรตนะครับ แป้งขนมปังอะไรเงี้ยขึ้นมาก็ จนถึงอันบนสุดก็จะเป็นพวกอาหารขยะเป็นพวกที่มีไขมันเยอะเขาก็จะไม่ค่อยให้บริโภคกันซึ่งหลังๆเนี่ยเขาก็เห็นว่ามันอาจจะทานยากไป เพราะว่าจะให้ทานชั้นล่างอย่างเดียวเลยก็ อาจจะไม่ดีใช่ไหมครับ จะต้องอาจจะ มีโปรตีนเสริมเข้าไปด้วยไหมหรือว่าไขมันบางส่วนบ้างไหมนะครับ ซึ่ง เขาก็เปลี่ยนมาไม่ใช้พีระมิดอาหารแล้วเขาเปลี่ยนมาให้เป็นทานอาหารห้าหมู่แทน อาหารห้าหมู่ก็อย่างที่เรารู้กันนะครับ ซึ่งอาหารห้าหมู่เนี่ยสำคัญอยู่แล้วสำคัญมากเลยนะครับ แต่ว่าทีมในไทยเนี่ย ผมว่า ขาดอะไรหลายๆอย่างนะครับหนึ่งคือขาดความเข้าใจ ว่าจะต้องทานอะไร นะครับสองคือไม่รู้ว่าจะต้องกินเวลาไหน เช้ากลางวันเย็น ทุกทีเรากินเช้ากลางวันเย็นถูกไหมครับแต่บางทีนักกีฬาถ้าเกิดเขาไม่รู้จริง นอนดึกตื่นสายกินข้าวมื้อเที่ยงอย่างเดียวอีกทีหนึ่ง มื้อเย็นอีกทีหนึ่งมื้อดึกซึ่งไม่มีผลดีแน่นอนมื้อดึกแล้วเราก็นอนซึ่งร่างกายสะสมพลังงานมากเกินไปก็อาจจะทำให้มีภาวะไขมันอุดตันอยู่ข้างในนะครับ เรื่องของ เหงื่อที่สูญเสียไปแล้วก็ไม่ทานน้ำเข้าไปนะครับ ไม่มีวินัยในตัวเองนะครับหรือข้อนี้ก็สำคัญนะครับในไทยไม่มี ผู้ที่เชี่ยวชาญด้านของการจัดการอาหารหรือว่านักโภชนาการนั่นเองนะครับ ทีมเล็กๆเนี่ยไม่มีแน่นอน ทีมใหญ่ๆก็อาจจะมีนะครับ เพราะว่านักโภชนาการเนี่ยให้ความสำคัญต่อ การทานอาหารมากนะครับเขาสามารถบอกนักกีฬาได้ว่าคุณควรจะต้องทานอันนี้นะคุณควรจะต้องทานอันนี้นะในสโมสรของต่างประเทศ เขาทำงานเป็น full time ใช่ไหมครับ ตอนเช้าเนี่ยเขาจะจัดมื้ออาหารไว้เลย เป็นตามโภชนาการที่นักเตะต้องทาน นักเตะก็มาทานตามที่เขากำหนดไว้แต่ในไทยไม่มีอย่างนั้นในไทยก็จะเป็นแบบว่า ผมอยากกินส้มตำ ผมอยากกินน้ำปั่นผมอยากกินเค้กอะไรเงี้ยครับซึ่งตรงนี้มีความสำคัญมาก